ตองสา จากนี้พบกับน้อง เจนจิราน้ำเพชรนะครับ รับบทเอกกับนางเอกน้องฝ้ายดุษฎี เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะครับพี่น้อง จากท้องเรื่องเกียรติศักดิ์ทหารเสือ
รุน สาดส่อง สาวต้องสา นั่งใต้ ชายคาหน้าขาว ช้า อยู่บ่อยเราคอยเจ้าบ่าวใจเต้นรุมเร้า เหลือหลาย นั่งยิ้มไม่หยุด ฟังชดกลองยาวอยากเป็นเจ้าสาว ต้องสา ฝันลอย อยากได้ วิวา ยังคงโหยหา ไม่หาย หวังไว้ อยากได้ ดังหวัง รักพี่เหมือนอย่างนิยาย